กราบสวัสดีกันด้วยครับผมวันนี้มาอยู่ผมกันอีกแล้วฮะโนหนึ่งการยิงปลาครับวันนี้ก็ตบเดี๋ยวปิดเสียงก่อนโอเคมาตบ Fishing War กันดีกว่าเมื่อวานตบ Fishing God ไป มาโอ้โหเปิดมาก็แจ๋วเลยวันนี้ก็งบพันแปดฮะอืม เยอะมากๆอืมมาคอนสิบเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ติดติดติดค้อนมันมันไม่ใช่ค้อนนี่น้อง นี่มันปืนนะปืนปืนบึ้มบึ้มมันจะเปิดเฮ้ยอะ ไป อืมเปิดไปก่อนเฮ้ยเฟดปูปะเนี่ยเออ จำไม่ผิดนี่เล่นจนแบบจำได้แล้วอะอืมไง อีพิกแคปไม่ไงโชว์ไปหนึ่งที โชว์ช่ำโชว์ช่ำถูกยิงไม่แตกอะไรประเด็นน่ะ ดูดิหนังเหนียวจัดอะ <laughs> สมฉายาปูกระดองแข็งอะฮะ เอ๊ะเอ๊ะ ยิงไม่ได้มึงได้ปะโท กูร้อยมา วงในสวยครับ วงในอีกที เจ็ดสิบ ไม่เหลวก็พอกันไงล่ะก็พอกันบ้าล่ะปะโท เข้มเข้ม อย่าไปอินอย่าไปอินอย่าไปอิน อืม อย่าไปอินอย่าไปอินอย่าไปอิน อย่าไปอินกับมันมากฮะเกมก็คือเกมฮะ จบในเกมฮะอืม โอบะ ปลาทองหน่อยปะล่ะ เอามาเย้ยโฉมหน่อยปะล่ะนี่ล่ะ สองร้อยเก้าสิบโอ้โห เกือบจะดีไอ้หนู อีกสักตัวมาจะดีมาก อีกสักตัวมา แม่งไม่มาวะ อันนี้เข้มเข้มจริง น้ำแข็งมาครับสวยครับ ยิงปูดิครับ ของเรานะจองนะตัวเนี้ยจอง อย่าแย่งอย่าแย่งนะ ปดจุ๊บปก ปดจุ๊บปกทำไม อย่าแย่งอย่าแย่งขอขอขออ๋อปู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 ไปแล้ว ขอได้ไหมปู this is ปู yeah ปูปูปู ปูไปได้ เฮ้เคมา ต้องสามร้อยแล้วล่ะคูณสามร้อยละ เจ๋งคูณสามร้อยละ คูณสามร้อยแล้วล่ะโอ้โหแปดสิบ ดีๆกว่านี้มีไหมฮะ ดีๆกว่านี้มีไหมฮะ ดีฮะ ดีครับ ดีเลยครับ เงียบเลยครับกิ๊บเลยฮะ เข้มสุดๆอีกสักรอบละ อีกสักรอบปะล่ะมาวัดกันอีกสักรอบปะล่ะ ผมจนกว่าจะได้อะมาดิจนกว่าจะได้อะ เออ วงไหน สวยงามทวัยรุ่นอีหนูสามร้อย เอามาสองร้อยก่อนแล้วกันโอ้โหไม่เลวไม่เลว มึงไงจนกว่าจะได้อะเออจนกว่าจะได้ <laughs> จนกว่าจะได้ จนกว่าจะได้ อืม โอเค อ่ะอ่ะอ่ะพอแล้วพอแล้วผมพอแล้วผมพอแล้วอืมแล้วไม่เยอะไม่เยอะไม่อยากหิว คือได้สมใจอยากแล้วคือ วงกลมอะไรนะ เอ่อ ดราก้อนเวียเออ ก็สำหรับนี้ลากันไปก่อนแล้วกัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it.